โอเค ตอนนี้เราจะมาเข้าร้านมินิฮาร์ทจะไม่ใช่ใช่ เราต้องมาเข้าร้านมินิฮาร์ทกันฮะ โอเคเราเดินเดินเข้าไปละ โอ้นี่มันคืออะไรกันเนี่ย โอ้นี่มันน้ำที่ฉันชอบเลยเนี่ย เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ นี่ นี่สวัสดีครับ โอ้สวัสดีคุณลูกค้า เดี๋ยวฉันขอเอาน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำเนี้ยเลย น้ำเนี้ยเลยที่ฉันชอบ อืม แบบนี้แหละที่ฉันชอบกิน อ่าหยิบได้แล้ว ไปหา หา คนต้อนรับก่อนนะ นี่ ฉันขอน้ำดื่มนี้ได้ไหม ได้เลยครับ ฉันเกเกต้องใช้ทอง ห้าพันบาทนะครับ โอ้ รู้แล้วว่าฉันมีกี่บาท ฉันมีทองเป็นหนึ่งล้านบาทเลยนะ อยู่ฉันมีเยอะมาก ฉันเป็นคนบ้านรวย โอ้น่าดีเลยนะ เอามาให้ฉันเลย อ่ะ ฉันจะซื้อเยอะๆ แล้วนี่เดี๋ยวฉันจะเอาทองให้ดู นะ นี่เอาไปเลย โอ้โอ้ แบบนี้เลยที่ฉันชอบ ซื้อ โอ้ยเก็บก่อนเก็บ เก็บ เก็บให้หมดเลย ทำไมเขารวยจังเลยวะเนี่ย ไม่เคยเห็นใครรวยขนาดนั้นเลย กิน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  กินโอเคกินหมดแล้ว กินหมดแล้วโอเค กิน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 โอเคกินหมดแล้วอีก กินให้เต็มร้านเลย กินตรงนี้เลย โอ้อร่อยมากเลยเอ้ยตกใส่สาวฉัน เอออย่าแกล้งฉันได้ไหมเออ กินกินอ้อยยังไม่ทันเลยหกใส่เสื้อฉันหมดแล้วไม่เป็นไร ไอ้หมดแล้ว เหลือเดียวกินกินกินโอเค โอ้คุณนะคะ ปีล้างตัวก่อนนะคะ โอเค โหน้ำสบายจังอัดน้ำอัดน้ำอ๋อเย็นสบายจังเลยโอเคเสร็จแล้วได้เวลาลงไปข้างล่างแล้วแหละ โอ้ตัวคุณสะอาดมากเลยนะหยุดแล้วนี่นี่คือการปล้นฮะอะไรกันเนี่ย อุ้ยฉันต้องหลบแล้ว เอาทองให้ฉันหมดเลย ฉันต้องการทองห้าพันบาท โอ้ยอย่างนี้ฉันไม่มีทองแล้วดิฉันทองหมดแล้วแกทองหมดแกต้องตาย นี่ ถือปืนยากจังเลย โอเค แบบนี้แหละ โอเค โอ้ ที่แกทำขนาดนั้นเลยใช่ไหม นี่เอามาเลยอ้าวแตกโอ้ย นี่มันปลิวใส่ฉัน นี่ฉันได้เวลาเอาทองทองคำเปลวมาฆ่ามันแล้วแหละ ทองคำเปลวของฉัน เป็นไม้ ไม้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะได้เวลาฆ่ามันแล้วแหละฉันจะใช้ทองคำเปลวตีมัน อ่า หยิบยากจังเลย ตรงไหนตรงไหนดี อ่ะ ฉันจะหยิบมันให้ได้เลยนะ เนี่ย อ่าฉันได้เวลาตีแกแล้ว โอ้ทำไงดีกระสุนฉันหมดแล้วแต่หัวนะยังไม่หมดนะ โอ้ย ฉันได้สู้มันได้เวลาแล้วแหละ ที่ฉันจะยิงแกหาคุณว่าหัวละ ยิงเอ้ามันหลบนี่ไงได้เวลาตา เออ โอ้ยฉันปิ้วโอ้ย ลงมาด้านล่างเลย เออโอ้ยเจ็บ ตายซะ แก แกต้องโดนปืนขั้นสุดยอด เดี๋ยว เดี๋ยวทำไงไปแต่มันดียิงเลยแล้วกัน โอ้ยขอโทษเออเออ ยิงทำไมยิงยากจังเลย เฮ้ย โอ้ยมันยิงยากโอ้ย โอ้ยทำไมมันแรงเยอะ ควาน เดี๋ยวนี้ได้เวลาขาดมันแล้วแหละ เยี่ย ทำไมฉันตีมันไม่โดนฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะฉันหลบได้ ได้เวลาตี โอ้ยฉันจะตาย เกมมันอาจทำฉัน อีเอ้ยไม่โดนเลย เฮ้ยทำไมมันกากจริงๆเลยเอ้ย ตีปืนเอ้ย เอ้ยขอตุกเย่เอาชนะ เย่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 มันไปแล้ว อ้าชนะฆ่าแก ฉันจะแก้แค้นให้กับหัวหน้า แกตายซะอ้า จะตาย ไอ้โจรบ้า ตายซะไอ้เจ้าบอล นี่แกโจรฉัน แกคิดว่าฉันจะตายง่ายนะไงฉันหลบได้ เอ้ย ฉันหลบกระสุนจากที่ตรงกลางเลย อี เดินเจอมัด ยางยืด อืม ทำไมอยากมัดยางยืด เอาไม่ใช่ยางยืดมันจะตีแม่นขึ้นดีนะ ไปแล้วโลกัน ไม่กระจกมันไม่แตก ได้เวลา มันพักยากเย็นจังเลย เออ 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 เดี๋ยว เออมีปืนเนี่ยอยู่ ฉันคือกระจกสุดยอดแถงงานเอ้ย เอ้ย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 กระจกแถงวัดออกไว้เลย อ๋อ ดีอ้า อุ้ยคุณนะอ้า ฉันหายใจไม่ออก เอะ เอาตัวระเบิดเลยเหรอ หายใจไม่ออกแค่นั้นนะ ไอ้โจรบ้าเนี่ยยิงมันหายใจไม่ออกเลย โอ้หรือว่าเขาตายไปแล้วเนี่ย จิ้มนะจิ้มจิ้มจิ้ม เอ้ยอ้าหนักจริงอีเอาเอาแรงอย่าหมัดยางยืด ฉันฉันเป็นเออ แกรู้ไหมฉันคือเซน อะไรเออฉันไม่ใช่แซนตมาซะหน่อยฉันไม่ได้เรียกว่าแซน ปีวิซะ โอ้ยนี่มันมีบัตรยางยืดได้อะ ชุดนั่นแหละ ตีให้มันตายไปเลยซะ จะตีไม่ไหว ได้ตีเอง โอ้ยฉันแรงเยอะกว่าแกแล้วนะทำไมมันไม่ได้ไปเลยไปทำเอง อืม ฆ่าโจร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  โอเคตรงนี้ด้วยยังมีศพเหลือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอโทษด้วยที่ทำเม โอ้ยฉันดีก่อนโอ้ยฆ่าโจรนี้ นี่แกนี่ฉันทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเราล่าดีมันพังแล้วไปแล้วเอ้ย